สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันพุธครับ วันพุธที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตรงกับเสาร์วันพระครับมื้อนี้ มา ทำบุญตักบาตรครับเนื่องในวันพระที่วัดวิมลนิวาสนะครับ ที่ลานบุญนาวัดวิมลนิวาสนี่นะครับ ผมพี่น้องครับ สิพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ การทำบุญตักบาตร นะครับ ซึ่งวัดวิมลนิวาสก็มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรหน้าวัดทุกมื้อครับพี่น้องครับ โดยการนำของหลวงพ่อพระครูวิมลบุญญาโกศล นะครับ เจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาสนะครับนำคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาต ทุกเช้านะครับ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป นะครับ บรรยากาศในเสาร์วันพระครับ มีสาธุชน มาร่วมทำบุญตักบาตรครับ กับ บรรยากาศที่ หนาวแน่จักหน่อยครับ อาทิตย์หน้าก็จะเป็นวันมาฆบูชา แล้วนะครับสำหรับวัดวิมลนิวาสก็มีกิจกรรม ในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชานะครับแล้วก็ มีกิจกรรมบุญข้าวจี่ย้อนยุคนะครับแล้วก็ พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับพี่น้อง วัดวิมลนิวาสก็ตั้งอยู่ที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองแก่หมู่สามเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะ ตักบาตรแล้วนะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่ นะครับก็มีพี่น้อง มา ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ เป็นการค้ำจุนพระศาสนา นะครับ ก็ มีสาธุชน ก็พอสมควรเลยนะครับ บริเวณ ลานบุญนาวัดวิมลนิวาสนะครับ บรรยากาศโดยรวมครับผมพี่น้อง อนุโมทนาสาธุนำกันครับ